วันนี้จะมาทำคลิปบอกเพื่อนๆวิธีรักษาตัว ของผู้สูงอายุที่ไม่ต้องการกินยา เป็นอาหาร เพราะว่าแอดจะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะอ้วน แล้วก็ มีอาการไม่ดี มึนหัวเวียนหัวกินไม่ได้ทำงานไม่ได้ แอดก็ไป ซื้อ มีอยู่หลายตัวเนี่ยกาแฟดำ กาแฟดำนี่กิน ขับคอเลสเตอรอล ตัวนี้ขับคอเลสเตอรอลจะเป็นซองแบบนี้ ในหนึ่งซองจะมียี่สิบห่อชงกับน้ำร้อน กิน นะ กินตลอดทั้งวัน ก่อนอาหารหรือจะกินทั้งวันก็ได้ชงกับน้ำร้อน หนึ่งซอง เราจะใส่ในขวดแบบนี้ นี่ขวดแบบนี้ นี่ มันจะเก็บน้ำร้อนได้เก็บน้ำเย็นได้แต่เราชงน้ำร้อน วันละซอง ชงแล้วเขาจะมีน้ำแบบนี้ มีน้ำแบบนี้ กินได้ทั้งวันเลยมันจะขับคอเลสเตอรอลขับไขมันในเส้นเลือดได้ มันจะทำให้เราอาการดีขึ้นไม่เวียนหัว พร้อมๆกับ กิน กระเทียม กระเทียมดำนี่ก็ซื้อมา ซื้อมาจากในในลาในลาซาด้าทั้งนั้นแหละ กระเทียมดำกระเทียมดำศรีสะเกษท่าน เพื่อนๆอยากจะหายดีไม่ต้องกินยาเป็นอาหารก็นี่อย่างนี้ สั่งเอาในลาซาด้ามี แล้วก็เจ็บกระดูกเจ็บกระดูกก็เราอายุมากหกสิบแล้ว ก็นี่คอลลาเจนตัวนี้ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ในลาซาด้ามีเพื่อนๆไปดูเอานะ ก็แนะนำเบอร์ว่าของของเขาดีจริงๆของเขาดี นะ คอลลาเจนเปปไทด์ ยี่ห้อนี้ของเขาดีจริงๆแล้วก็กาแฟโสมนี่กาแฟโสม นะ นี่ซองหนึ่ง แอดไม่แอดกินไม่ได้เพราะมันขมแอดจะกินซองหนึ่ง ผสมกับ น้ำ ซองหนึ่งกินได้สามวัน แอดกินไม่ได้ความขม แอดจะเอามาชงพร้อมกับไอ้ตัวนี้เลย เนี่ย ชงกาแฟก่อนให้น้ำมันอุ่นๆแล้วค่อยมาชงกับตัวนี้ น้ำอุ่นถึงกับน้ำไม่เย็น น้ำเย็นน่ะ ไอ้ตัวนี้ชงกับน้ำเย็นได้ แต่ตัวนี้ต้องชงกับน้ำร้อนนะ มันจะละลายง่าย เนี่ย ในหนึ่งซองในหนึ่งซองเนี่ยเขาจะมี หนึ่งซองนี่มีมีมีห้าซองแต่เราถ้าเราเปิดใน Lazada เขาจะมีช่วงโปรโมชั่น ถ้า เอฟ ซี อยากจะหายหรือว่าเพื่อนๆอยากจะหายอะไรก็ ลองไปซื้อมากินดู ตอนนี้แอดหายแล้ว ไม่เป็นอะไรแล้วจากที่ว่าพลิกพลิกซ้ายก็มึนหัวพลิกขวาก็เวียนหัวเดินเข้าห้องน้ำก็เวียนหัว หายแล้วนี่กินสองสามตัว เนี่ย นี่เราที่เราเป็นกันทุกวันนี้เพราะว่าเราเรากินน้ำเย็น กินน้ำเย็นแล้วไม่ได้กินอาหารที่ว่าขับคอเลสเตอรอลขับไขมัน เราจะกินแต่ของที่เราพอหาได้ นี่ไขมันมันก็เยอะแอดอ้วน อ้วนมาก เจ็ดสิบห้าโลความสูงก็ ร้อยห้าสิบ อ้วนจัดว่าอ้วน ตอนนี้หายแล้ว กินตามนี้ มีไม่กี่ตัวจากเมื่อก่อนนี่กินยาทีนึงก็ สี่ถุงห้าถุง เช้าเย็น ก่อนนอน จะตายทำงานไม่ได้นี่พอกินสองสามตัวนี้ทำงานได้เนี่ยเห็นไหม ใน Lazada มีทั้งนั้นเพื่อนๆไปเปิดดูเอา แอดแอดไม่ได้คิดอะไรมากคิดแต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆรักษาตัวให้ดีเพราะอายุมากแล้ว ก็บอกให้แม่เขารักษาตัวแบบนี้เขาก็หายนะ ไม่ยากการรักษาตัวให้ดีถ้าเราอย่าพึ่งหมอซะอย่างเดียวเราต้องกินยาให้เป็นไอ้กินอาหารให้เป็นยา ไม่ใช่กินยาเป็นอาหาร ตอนนี้ทำงานได้เหมือนเดิมตัดยาง ฉีดยาหญ้า ห่อต้นต้นไม้ที่มีลูกอะไร แค่ทำทั้งนั้น ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่พลิกซ้ายพลิกขวาก็จะตาย นะเพื่อนๆถือว่าเป็นคลิปสั้นๆเผื่อบางทีเพื่อนๆเข้ามาดูญาติๆเข้ามาดู หรือว่าใครๆก็อยากจะรักษาแม่ให้หายว่าทำยังไงสักทีเวียนหัวมาความดันสูงคอเลสเตอรอล กินยาเยอะๆลองดูนะแบบนี้ลงทุนไม่เยอะหรอกใน Lazada มีขาย แค่ความรู้ สวัสดีจ้ะ